จุดจบสายห้าว เวียดนามปิดตายทางออกทะเล เขมรดิ้นพล่าน เจอไทยซ้ำด้วยเรือหลวงติดโดรน ฮุนเซน ตายอย่างเขียด คุณผู้ชมครับ วันนี้บอกเลยว่าเดือดปุดๆ ยิ่งกว่าน้ำต้มมาม่า ใครที่คิดว่าสถานการณ์ชายแดนมันจะเงียบ บอกเลยว่าคิดผิดครับ เพราะล่าสุดเนี่ยมีรายงานข่าวกรองที่ผมไปสืบมานะครับ แบบของจริง 100% ไม่ใช่ข่าวมั่วซั่วแบบบ้านมันนะ คือไอ้เขมรเนี่ยมันส่ง BHQ หน่วยรบพิเศษที่มันภูมิใจนักหนา เข้ามาประชิดชายแดนจังหวัดตราดตรงข้างบ้านชำรากของเราครับ กะจะมาโชว์พาว มาข่มขวัญทหารไทย แต่ขอโทษนะฮะ มึงคิดผิดที่แล้วไอสัตว์ เพราะสิ่งที่รอต้อนรับพวกมันอยู่ ไม่ใช่ทหารเกณฑ์ฝึกใหม่นะครับ แต่เป็นนาวิกโยธินไทยครับ ทหารเรือไทย ตีวงล้อมรอเชือดอยู่แล้วฮะคุณผู้ชม คือเขมรคิดว่า BHQ ของมันแน่มาจากไหน เจอของจริงอย่างนาวิกไทยเข้าไป บอกเลยว่าสภาพดูไม่จืดครับ ไม่ต่างอะไรกับเอาลูกเจี๊ยบวิ่งเข้าไปในดงงูจงอางครับไอสัตว์ เอาจริงๆ หน่วย BHQ ของเขมรเนี่ย ชื่อมันดูเท่นะ แต่ประสบการณ์รบถ้าเทียบกับนาวิกไทย บอกเลยว่าเทียบไม่ติดครับ BHQ นี่กลายเป็นขี้ไปเลย ของเรานี่ฝึกมาอย่างโหด อาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือ แล้วมึงเดินดุ่มๆเข้ามาในถิ่นราชนาวีไทยนี่มึงบ้าหรือมึงโง่ครับไอสัตว์ แล้วที่พีคไปกว่านั้นนะฮะคุณผู้ชม อันนี้สะใจผมมากคือ ในขณะที่มันกำลังทำซ่ากับไทยเนี่ยนะ พี่ใหญ่อย่างเวียดนามเขาก็ขยับแล้วครับ ล่าสุดเวียดนามจัดการตัดตอนท่านผู้นำฮุนเซนด้วยการปิดตายเส้นทางทางทะเลอย่างเป็นทางการแล้วครับ ไอ้ที่ทำเก่งๆกับไทยเนี่ย พอเจอเวียดนามปิดประตูปุ๊บเงียบกริบไม่กล้าหือสักแอะ กลายเป็นหมาหงอยไปเลยฮะคุณผู้ชม นี่แหละครับสันดานเก่งแต่กับไทย พอเจอของแข็งอย่างเวียดนามก็ตัวสั่นเป็นลูกหมาเลย มาแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าไอ้ประเทศเขมรเนี่ยมันหน้าตัวเมียครับ มันเกรงใจเวียดนามจนหัวหด แต่พยายามจะมาเบ่งใส่ไทยเพราะเห็นว่าไทยเราใจดีไง ไอ้ชิบหาย แต่บอกไว้ตรงนี้เลยนะฮะ รอบนี้ไทยไม่ใจดีแล้วครับ ไอ้เรื่องปักหมุดชายแดนที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ย บอกเลยว่าทหารไทยเราจับตาดูอยู่ทุกฝีก้าว ถ้าเขมรขยับหลักหมุดเข้ามาเซนเดียว เตรียมตัวแตกได้เลยครับ ไอ้สัตว์
นาวิกตีวงล้อมประเดือดแล้วใช่ไหมครับ แต่อันนี้เดือดยิ่งกว่า เพราะงานนี้พี่ใหญ่ของเราขยับแล้วครับ ใครที่เคยประมาทว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรของเรามีไว้จอดโชว์งานวันเด็กเนี่ย วันนี้แหกรูตูดดูเลยฮะ เพราะล่าสุดกองทัพเรือไทยประกาศชัดว่า ปีนี้คือปีแห่งการพร้อมรบแบบของจริงไม่ใช่ราคาคุย มีการปรับปรุงเรือหลวงจักรีครั้งใหญ่ จากเดิมที่เป็นบรรทุกเครื่องบินหรือฮอเนี่ย ตอนนี้เขาอัปเกรดแพทใหม่เปลี่ยนเป็นเรือบรรทุกโดรน UAV เต็มรูปแบบ โอ้โห นี่มันยุคสงครามไซเบอร์ชัดๆ คือกะว่าไม่ต้องเอาคนไปเสี่ยงครับ ส่งโดรนบินไปบอมแม่งเลย สะดวกดี
แถมยังมีการติดตั้งระบบแอนตี้โดรนเอาไว้สอยพวกโดรนกระจอกกระจอกของเขมรที่จะบินข้ามมาด้วยนะ นี่คือการเตรียมรับศึกทางทะเลแบบ full option นอกจากนี้กองทัพเรือเขาเตรียมงัดแผนจักรพงศ์ภูวนาถออกมาใช้ครับ แค่ชื่อแผนก็น่าเกรงขามแล้วครับคุณผู้ชม มันคือแผนป้องกันประเทศทางทะเลขั้นสูงสุด ถ้าแผนนี้ถูกงัดออกมาใช้เมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าน่านน้ำไทยจะกลายเป็นเขตกระสุนจริงทันที พูดกันตรงๆแบบไม่อวยเลยนะฮะ นาทีนี้ผมให้เครดิตกองทัพเรือเขายืนหนึ่งเรื่องความพร้อมรบเลยฮะ ทัพบกเขาก็พร้อมแหละ แต่ทัพเรือเนี่ยอาการเขาออกครับ อาการเหมือนคนคันไม้คันมือครับคุณผู้ชม เหมือนคนเก็บกดอยากจะปล่อยของเต็มแก่ เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ว่าเพราะรอบที่แล้วที่ไอ้เขมรมันเปิดฉากยิงมาแค่ 30 นาที แล้วก็วิ่งหางจุกตูดกลับบ้านไปนอนดูดนมแม่เนี่ย มันหยามกองทัพเรือไทยเกินไปครับ 30 นาที เครื่องยนต์เรือกูยังไม่ทันร้อนเลยไอ้เวร รอบนี้นะครับทัพเรือเขาก็เลยจัดหนัก เตรียมเรือหลวง เตรียมโดรน เตรียมแผนจักรพงษ์ภูวนาถรอไว้เลย คือกะว่าถ้าเขมรโผล่หัวออกมาอีกรอบ จะไม่ให้กลับบ้านแล้วนะ จะส่งไปคุยกับรากมะม่วงใต้ทะเลอ่าวไทยเลย คราวนี้มาดูฝั่งพี่ๆนาวิกโยธินที่จังหวัดตราดกันบ้างครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้โคตรฮาและปัญญาอ่อนในเวลาเดียวกัน
คืออย่างนี้ครับ ก่อนหน้านี้มันมีดราม่าว่าทางกัมพูชาเนี่ยอ้างว่ามีคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน หรือพวก AOT ลงพื้นที่ แล้วก็บอกว่าไทยเรายิงใส่เขา โอ้โห เล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์มากแม่ แต่ล่าสุดครับ ผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินของเราออกมายืนยันความจริงแบบหงายการ์ดเลยครับว่าที่เขมรบอกไทยยิงเนี่ย เสียงปืนที่ได้ยิงน่ะมันคือเสียงประทัดครับคุณผู้ชม ฟังไม่ผิดครับ มันคือประทัด มึงจะจุดแก้บนเจ้าที่หรือยังไงครับ คือลงทุนหน่อยไหม อยากใส่ร้ายไทยว่าใช้ความรุนแรงแต่เสือกงบหมด เลยไปซื้อประทัดงานวัดมาจุดเหรอ โถอนาถจิตแท้
แล้วไอ้คณะผู้สังเกตการณ์ที่ว่าเนี่ย ผมถามคำเดียวนะครับ ตัวจริงหรือตัวปลอม หรือว่าเป็นพวกย้อมแมวครับ ทางเราเนี่ยตั้งข้อสังเกตไว้เลยนะครับว่าไอ้พวก AOT ที่เดินๆกันอยู่นั่นน่ะ อาจจะเป็นทหารเขมรไปเช่าชุดแฟนซีมาใส่คอสเพลย์เป็นเจ้าหน้าที่ UN หรือเปล่า ประเทศนี้ความน่าเชื่อถือมันติดลบอยู่แล้วครับ จะทำอะไรก็ดูปลอมไปหมด สร้างสถานการณ์เก่งเหลือเกิน แต่นักแสดงประกอบฉากนี่เกรด B เกรด C ทั้งนั้น แต่ที่พีคที่สุดและผมชอบมากคือ ปฏิกิริยาของหน่วยนาวิกโยธินไทยเราครับ พี่แกบอกสั้นๆว่าเฉยๆครับ
โคตรคูล คือมึงจะเต้นแรงเต้นกาจุดประทัดแต่งคอสเพลย์อะไรก็เชิญ พี่ทหารไทยเขาบอกว่า กูไม่ให้ราคาครับ ไม่จำเป็นต้องประท้วงให้เปลืองกระดาษ แต่อย่าคิดว่าการที่ไทยเงียบแปลว่าไทยยอมนะครับคุณผู้ชม ที่เขาไม่โวยวายเนี่ย เพราะกำลังจดบัญชีหนังหมาไว้ต่างหากครับ เพราะทหารไทยถือคติ พูดน้อย ต่อยหนัก การเงียบคือกำลังรอจังหวะเอาคืนรวดเดียว มึงทำอะไรไว้ มึงสร้างเรื่องอะไรไว้ เดี๋ยวรอดูบิลเรียกเก็บเงินทีเดียวครับ ไอ้ส้นตีน ตอนนั้นแหละ อย่ามาร้องขอชีวิตก็แล้วกัน เพราะเวลาพี่ไทยเอาคืนเนี่ย เราไม่จุดประทัดเล่นเหมือนพวกมึงแน่นอนครับ ของเราของจริง เจ็บจริง และเตรียมตัวกลับจุดเซฟได้เลย และนี่คือไฮไลท์เด็ดที่ผมต้องเอามาเมาท์ให้ฟังครับ ล่าสุดมีนักข่าวตาดี วิ่งเอาไมค์ไปจ่อปากถามท่านผู้บังคับหน่วยนาวิกโยธินตราดแบบตรงๆเลยฮะว่า ท่านครับ สรุปแล้วไอ้เขมรเนี่ยมันขนหน่วยรบพิเศษ BHQ ที่มันคุยโวนักหนาเข้ามาประชิดหน้าบ้านเราแถวบ้านชำรากจริงไหม คำตอบของท่านผู้การเนี่ย ผมฟังแล้วอยากจะลุกขึ้นปรบมือให้สนั่นบ้านเลยครับ ท่านตอบแบบชิวๆนิ่มๆว่า อ๋อ ก็เรื่องปกติ เจ็บจี๊ดเลยไหมล่ะมัน คือเขมรมันอุตส่าห์ระดมพลจัดทัพ BHQ มาซะยิ่งใหญ่ กะจะมาข่มขวัญขู่ให้ทหารไทยเยี่ยวแตก แต่พอมาเจอของจริงอย่างนาวิกไทย เรามองพวกมึงเป็นแค่กิจวัตรประจำวันครับ เหมือนเห็นหมาเห่าหน้าเซเว่นน่ะ คือไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรือหวาดกลัวอะไรเลย
ท่านผู้การยังแฉเพิ่มอีกนะครับว่า ไอ้ที่มันทำเนี่ยมันเป็นแค่ยุทธการปาหี่ สร้างข่าวไซโคหวังผลทางจิตวิทยาครับ กะจะให้ไทยเรากลัวหัวหด แต่ขอโทษทีครับ ผิดคิวแล้วครับพี่ เพราะนาวิกบเรานี่เขาเตรียมพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงอยู่แล้ว ต่อให้มึงขน BHQ มาทั้งกองทัพ หรือจะขนมาทั้งตระกูลฮุนเซน ทหารไทยเราไม่ได้ให้ราคาเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ประเด็นที่น่าจับตามอง คือการที่ท่านตอบมาแบบนี้ เท่ากับเป็นการคอนเฟิร์มกลายๆแล้วนะฮะว่ามันมาจริงครับ ไอ้หน่วย BHQ หรือหน่วยบาร์บีคิวของมันเนี่ย ขออภัยถ้าเรียกผิด แต่มันน่าจะโดนย่างสดจริง ๆ มันเข้ามายุ่มย่ามแถวชายแดนจริง ๆ ดูทรงแล้วเนี่ยกลิ่นมันตุๆครับคุณผู้ชม
เหมือนไอ้ท่านผู้นำฮุนเซนของมันเนี่ยกำลังวางแผนชั่วร้ายอะไรบางอย่าง คือสเต็ปเดิมเป๊ะ รอบที่แล้วก็เอาแก๊ง AOT ปลอมมาจุดประทัดใส่ร้ายไผ่ รอบนี้ขนหน่วยรบพิเศษมาโชว์ผาว คือมึงคิดพล็อตเรื่องใหม่ไม่ออกแล้วใช่ไหม วนลูปนรกอยู่มุกเดิมๆเนี่ย ผมบอกเลยนะว่า พฤติกรรมแบบนี้คือการแกว่งเท้าหาเสี้ยนชัดๆ มึงพยายามจะสร้างสถานการณ์ยั่วยุให้ไทยเราหลุด แต่หารู้ไม่ว่าที่มึงทำอยู่น่ะ มันไม่ใช่การข่มขวัญครับ มันคือการเดินเข้าสู่กับดักที่ไทยเราวางรอไว้แล้วต่างหาก ไอ้ส้นตีน ถ้าคิดว่าแน่ก็ข้ามเส้นมา เดี๋ยวรู้เลยว่า ระหว่าง BHQ เขมรกับลูกปืนนาวิกไทย อะไรมันจะแน่กว่ากัน ฝากไว้ให้คิดครับผม
พอพี่ทหารไทยเรานิ่งใส่เกียร์ว่าง ไม่ให้ราคา เขมรก็ดิ้นสิครับ ดิ้นพล่านเป็นไส้เดือนโดนขี้เถ้าเลย ล่าสุดสื่อหลักของเขมรอย่าง Fresh News แต่ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็น Fake News นะครับ ได้ออกมาพาดหัวข่าวตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับว่า ไทยทำจริง ปฏิเสธไม่ได้ AOT เห็นกับตา โอ้โห มันหน้ามันโหนกมากครับพี่ คือมึงกล้าพูดได้ยังไงว่าไทยปกปิดความจริงไม่ได้อีกแล้ว ทั้งๆที่คนโกหกหน้าด้านๆคือพวกมึงเอง ในข่าวเนี่ยมันเขียนบรรยายซะดิบดีเลยนะครับ ว่า AOT มีหน้าที่ตรวจสอบสัญญาปารีส มีหน้าที่ตรวจสอบการเคลื่อนพลนู่นนี่นั่น แล้วก็สรุปเองเออเองเสร็จสรรพว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นเนี่ย AOT ได้ยินเองกับหูนะจ๊ะ ไทยแก้ตัวไม่ได้แล้วนะจ๊ะ หลักฐานคาตา
แหม่ ช่างกล้านะ มึงแยกออกไหมครับ ระหว่างเสียงปืนกับเสียงประทัดเนี่ย หรือว่าหูตึง แกล้งโง่เพื่อหาเรื่อง แล้วที่พีคที่สุดที่ผมอ่านแล้วแบบอีหยังวะมากๆ คือท่อนสุดท้ายครับ มันบอกว่ามันคาดหวังให้คณะ AOT เอาเรื่องนี้ไปรายงานต่ออาเซียน และสหรัฐอเมริกาครับคุณผู้ชม อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวนะ มึงจะลากพ่อใหญ่ทรัมป์เข้ามาเกี่ยวทำไมวะ ไหนบอกเป็นกลไกอาเซียน แล้วมึงจะวิ่งแจ้นไปฟ้องพ่ออเมริกาทำไม
นี่มันนิสัยเด็กขี้แยชัดๆ พอสู้ไม่ได้ก็วิ่งไปฟ้องพ่อ โถ สภาพลูกแหง่จัดๆ เลยครับท่านผู้นำ มันพยายามจะบอกว่านี่คือหลักฐานที่ไทยปฏิเสธไม่ได้ ถุย มึงลืมไปหรือเปล่า ว่าโลกนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่ากล้องและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
ทางฝั่งไทยเราเนี่ยมีหลักฐานเก็บไว้หมดครับว่าไอ้เสียงตูมตามมันคือการจุดประทัดสร้างสถานการณ์ของขั้วเขมรเอง ไทยเรามีคลิป มีพยาน มีทุกอย่าง คือถ้าเปิดการ์ดหมายไพ่ดูเนี่ยหน้าแหกหมอไม่รับเย็บแน่นอนครับ คือมึงไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้ครับว่ากองทัพไทยเขาเก็บหลักฐานไว้ทุกเม็ด จะมาเล่นละครตบตาชาวโลกแบบยุค 90 มันใช้ไม่ได้แล้ว ยุคนี้มัน 5G แล้วครับ ใครทำอะไรเขารู้กันหมด สรุปเลยนะครับ ข่าวนี้ก็แค่นิยายน้ำเน่าที่สื่อเขมรแต่งขึ้นมาหลอกประชาชนตัวเองให้เกลียดไทย หวังจะยืมมือต่างชาติเข้ามายุ่มย่าม แต่ขอโทษทีครับ เกมตื้นๆ แบบนี้ คนไทยเขาดูออก เลิกครับ อายเขาเปล่าๆ
คุณผู้ชมลองคิดตามผมนะครับ มันจะมีเหตุผลบ้าบออะไรที่ทหารไทยจะไปลั่นไกโป้งแค่นัดเดียวใส่พวกมันนะครับ คือตรรกะมันพังพินาศมากครับ ถ้าทหารไทยจะยิงจริง ๆ ไม่ยิงนัดเดียวให้เปลืองเวลาครับ ของเรามันต้องเป็นชุด ต้องเป็นห่าฝน ถ้ายิงนัดเดียวเขาเรียกว่าทำปืนลั่นครับ ไอ้บ้า ไม่ใช่การโจมตี มัน make sense ตรงไหนวะ แต่เชื่อเถอะครับว่าสื่อบ้านมันก็ยังหน้าด้านเขียนข่าวแบบนี้ และไม่ได้เขียนแค่เว็บเดียวนะ มันเขียนเหมือนกันทั้งประเทศ ก๊อปวางกันมาเป๊ะๆ ก็ไม่แปลกใจครับ เพราะคนคุมสื่อฝั่งนู้นก็คือลูกสาวท่านผู้นำนั่นเอง โธ่ นี่มันธุรกิจครอบครัวชัดๆ พ่อสั่งลุย ลูกสั่งปั่น ช่วยกันทำมาหากินบนความโกหกเก่งเหลือเกินนะครอบครัวนี้
และที่มันน่าโมโหจนควันออกหูนะครับ คือสเต็ปการเล่นเกมโสโครกของพวกมันเนี่ย ไวยิ่งกว่า 5G อีกครับ ล่าสุดท่านทูตเขมรใช้วิชานินจา ย่องเงียบไปฟ้อง ผอ. UN ที่เจนีวานู่นน่ะ ไปบีบน้ำตาบอกว่าทหารไทยลุกล้ำอธิปไตย ทหารไทยละเมิดสิทธิพลเรือน โอ้โห กล้าพูด คำว่าละเมิดสิทธิเนี่ย เก็บไว้บอกทหารตัวเองเถอะครับ ที่มายิงคนอื่นเขาไปทั่วเนี่ย มันเล่นบทเหยื่อเก่งมากครับคุณผู้ชม กล่าวหาว่าไทยเราทำให้สถานการณ์ตึงเครียด ป้ายสีว่าเราบุกรุกเข้าไปปิดล้อมหมู่บ้านของมัน โดยเฉพาะแถวๆ บ้านหนองหญ้าแก้วนี่เน้นจังเลย
แถมมีการเขียนบทละครดราม่าฉากใหญ่ บอกว่าเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ไทยเราเปิดฉากโจมตีพลเรือนของมันก่อน นี่มันโจรตะโกนให้จับโจรชัดๆ ตัวเองทำผิด ตัวเองรุกล้ำ ตัวเองยิงก่อนแท้ๆ แต่พอจะโดนเอาคืน รีบวิ่งไปฟ้อง UN บอกไทยรังแก หน้าด้านกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ ไอสัตว์ สรุปง่ายๆ คือตอนนี้มันกำลังเล่นสงครามประสาทครับ ปั้นน้ำเป็นตัว สร้างข่าวเท็จให้ชาวโลกเข้าใจไทยผิด แต่ผมเชื่อว่าความจริงก็คือความจริงครับ ต่อให้มึงจะวิ่งไปฟ้อง UN หรือฟ้องเทวดาที่ไหน หลักฐานที่ไทยมีมันจะตบหน้าพวกมึงจนหน้าหันแน่นอน อย่าให้พี่ไทยเหลืออดนะ บอกเลย
แต่คุณผู้ชมครับ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องยิงกันมันแย่แล้ว เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ผมบอกเลยว่าแย่ยิ่งกว่า ล่าสุดเขมรเล่นสกปรกถึงขั้นใส่ร้ายป้ายสีทหารพรานไทยเจ็ดนาย ว่าไปข่มขืนแรงงานกัมพูชาที่ข้ามแดนมาครับ โอ้โห
คิดพลัดเรื่องได้น้ำเน่ายิ่งกว่าละครหลังข่าวอีกครับ คือทหารไทยเนี่ยนะครับ จะไปทำเรื่องบัดซบพรรค์นั้นในเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ คิดสิครับคิด หรือไม่มีสมองให้คิดแล้ว นี่ไม่ใช่แค่ใส่ร้ายลอยๆ นะครับ นี่มันเล่นใหญ่รัชดาลัยเลย รีบวิ่งไปฟ้อง UN อีกแล้วครับท่าน เรียกร้องให้ UN เข้ามาดู บอกว่าต้องแก้ปัญหาอย่างสันติวิธี ทุย สันติวิธีพ่อมึงสิครับ ยิงใส่เขาก่อนแล้วมาเรียกร้องสันติ
มันก็จะใช้เรื่องนี้ทำลายชื่อเสียงกองทัพไทยในเวทีโลกครับ ก็จะให้เราดูเป็นผู้ร้ายข่มขืนผู้หญิง จิตใจพวกมึงทำด้วยอะไรครับ สกปรกโสโครกจริงๆ แต่ก็เสียใจด้วยนะไอ้น้อง แผนตื้นๆ แบบนี้ โลกเขาดูออกครับ เพราะล่าสุดไทยเราไม่ได้ไปตัวเปล่าครับ เราพาคณะทูตทหารจาก 17 ประเทศลงพื้นที่ไปดูความจริงด้วยตาตัวเองแล้วครับ คุณคิดว่า UN เขาจะเชื่อคำโกหกของเขมรตัวแสบอย่างกัมพูชาเหรอ เจอดอกนี้เข้าไปเขมรไปไม่เป็นเลยครับ จะเอาเรื่องเท็จไปหลอกโลกเหรอ ฝันไปเถอะ ความจริงมันค้ำคออยู่
เอาล่ะครับ พักเรื่องชวนหัวร้อน มาดูความคืบหน้าแบบเนื้อๆ เน้นๆ ที่ทำให้เรายิ้มได้บ้างดีกว่า มาดูเรื่องการปักหมุดเขตแดนครับ ล่าสุดวันที่ 20 พฤศจิกาที่ผ่านมา บอกเลยว่างานเดินครับ เราวางหมุด GPS ไปได้แล้วถึง 16 จุด ระยะทางกว่า 1,600 เมตร ใช้โดรนบินถ่ายภาพเก็บหลักฐานแบบคมชัดระดับ 4K ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้าง ทั้งลมที่พัดแรงจนโดรนแทบปลิว แถมพื้นที่ข้างล่างเนี่ยก็เป็นทุ่งสังหารที่เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดที่พวกมันฝังทิ้งไว้ตั้งแต่อดีต ต้องให้เจ้าหน้าที่เราเคลียร์พื้นที่กันเหงื่อตก แต่ความพีคเคลียร์อะไรรู้ไหมครับ ในขณะที่ปากมันบอกว่าไทยรุกล้ำ ปากมันด่าเราเปล่าๆ แต่หน้างานจริงเขมรต้องยอมจำนนครับ
ยอมให้ความร่วมมือแต่โดยดี แถมยังต้องใช้โดรนลำเดียวกับไทยในการบินสำรวจด้วย ไหนบอกว่าสู้ตาย ไหนบอกว่าไทยผิด สุดท้ายก็เถียงไม่ออก เพราะหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และความถูกต้อง มันอยู่ข้างไทยครับ ถึงจะพยายามแย้งเรื่องบ้านหนองหญ้าแก้วอะไรนั่น แต่พองัดหลักฐานใส่หน้าเข้าไปก็เงียบกริบ ยอมทำตามต้อยๆ เหมือนลูกแมวเชื่องๆ เลยไอ้สัตว์ นี่แหละครับบทสรุปของจริง ปากดีแค่ในเน็ตแต่หน้าเซ็ตเจียมๆ
แต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชม เรื่องปักหมุดว่าเด็ดแล้ว เรื่องนี้เด็ดกว่า ผมขอยกให้เป็นข่าว MVP ประจำปีนี้เลย ใครที่หมั่นไส้ความปากดีของเพื่อนบ้านเรา เตรียมตัวสะใจ จนต้องร้องขอชีวิตได้เลยครับ เพราะล่าสุดเวียดนามเอาจริงแล้วครับ งานนี้เวียดนามเดินหน้ายกเครื่องอย่างหนักถมทะเล สร้างถนนเชื่อมเกาะเตียนไฮ ระยะทาง 47 กิโลเมตร ถนนเส้นนี้มันเลยกลายเป็นฝาโลงที่ปิดตายทางออกโครงการฟูนานเตโชของเขมรแบบสนิทสิทธิ์หามลงเลยครับ ภาพจากดาวเทียมและคลิปที่หลุดออกมาเนี่ย เห็นชัดเลยครับว่าเวียดนามระดมรถแบ็คโฮ รถบรรทุกถมดินกันแบบ 24 ชั่วโมง กะว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่ เขมรจบเห่เมื่อนั้น
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะ โครงการฟูนันเตโชเนี่ย เขมรคุยโวไว้ดิบดีว่าจะลงทุน
1,700 ล้านดอลลาร์ หรือ 60,000 ล้านบาท กะจะเล่นเสือเศรษฐกิจลดการพึ่งพาเวียดนาม แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเงิน 60,000 ล้านกำลังจะละลายหายไปในพริบตา เพราะถนนที่เวียดนามสร้างเนี่ย มันเปรียบเสมือนเขื่อนยักษ์ที่ขวางหน้าปากอ่าวทางออกคลองเลยครับ คือมึงขุดคลองมาแทบตาย พอมาถึงปากทาง อ้าว เฮ้ย ทางตัน เวียดนามปิดประตูใส่หน้าเฉย แสบทรวงจริงๆ ครับพี่น้อง เวียดนามเขาอ้างเหตุผลหล่อๆ ว่า กลัวน้ำท่วม เลยต้องสร้างถนนกั้นไว้ แหม เหตุผลพระเอกมาก แต่เบื้องหลังคือการวางยาที่เจ็บแสบที่สุดในสามโลก
ตอนนี้ทางออกของเรือสินค้าเขมรเหลือแค่รูเข็มครับ หรือไม่ก็ต้องอ้อมโลกมาผ่านน่านน้ำไทย ซึ่งคิดว่าเราจะให้ผ่านง่ายๆ เหรอจ๊ะ ฝันไปเถอะ สรุปคือ ความคุ้มค่าของโครงการนี้เท่ากับศูนย์ครับ เรือใหญ่เข้าไม่ได้ ขนส่งลำบาก ต้นทุนพุ่งกระฉูด นักลงทุนต่างชาติที่ไหนเขาจะโง่เอาเงินมาทิ้งล่ะครับ นี่แหละบทเรียนราคาแพง
แถมซ้ำเติมด้วยคดีฉาวโฉ่เรื่องตำรวจเขมรไปลวนลามผู้ต้องหาเวียดนามอีก โอ้โห ตอนนี้สถานการณ์ในเขมรมันคือไฟลามทุ่งครับ รัฐบาลโดนยำเละยิ่งกว่าส้มตำปูปลาร้า
สภาพฮุนเซนตอนนี้คือตายอย่างเขียดครับคุณผู้ชม จะขยับซ้ายก็ติดเวียดนาม จะขยับขวาก็ติดไทย เรียกว่าหมดสภาพผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ไปเลย
แต่ก็นะครับ หมาจนตรอกมันมักจะดุ ขนาดโดนรุมสกรัมขนาดนี้ มันยังมีหน้าส่งกองกำลัง BHQ มาป้วนเปี้ยนแถวชายแดนตราดของไทยอยู่อีก เหมือนคนพาลนะครับ โดนเวียดนามตบมา แต่ไม่กล้าหือ เลยมาลงกับไทยแทน กะจะยั่วยุสร้างสถานการณ์ระบายอารมณ์ แม่นิสัยเด็กเปรตจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องจับตาดูให้ดีครับ โดยเฉพาะโซนตราด ผมเชื่อว่ามันต้องหาเรื่องแว้งกัดเราอีกแน่ๆ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากความล้มเหลวของตัวเอง แต่บอกเลยว่าทหารไทยเราดูอยู่ครับ เอาละครับ วันนี้ข้อมูลแน่นจนสมองบวมกันไปข้างหนึ่งเลย ใครสะใจกับจุดจบสายแข็งของท่านผู้นำเพื่อนบ้าน ก็ฝากกระทืบไลค์ให้ผมสัก 500 ไลค์ และกดแชร์คลิปนี้ไปให้โลกรู้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า